สวัสดีค่ะ แม่ผิงค่ะ
สวัสดีค่ะน้องบริ้งค์ค่ะ
พวกเรา
Happy Bing
Happy Blink วันนี้แม่ผิงนะคะ จะมาทำอะไรคะน้องบริ้ง
อืมอะไรนะบิงซูทุเรียน
ใช่ค่ะวันนี้เราจะมาทำบิงซูทุเรียนนะคะ เพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าของทุเรียน แล้วก็ทุเรียนเนี่ยออกเยอะมากแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะคะ ตอนนี้มีไอตัวเจ้าบิงซูทุเรียนเนี่ยโหยรูปนี่เยอะแยะมากเลยในโซเชียลแม่ผิงอยากกินอ่ะ เลยชวนน้องบริ้งค์ให้มาทำวันนี้นะคะ ยังไงก็มาทำพร้อมๆกันไปเลยนะ เราไปเริ่มทำกันเลย
เย้
วัตถุดิบของเรานะคะ ก็มีตามนี้นะคะ มีอะไรบ้างคะน้องบริ้งค์แนะนำเลย
นมสดแช่แข็ง
นี่นะคะนมสดแช่แข็งนะคะ
ไอ ไอติมวานิลาแช่แข็ง
ไอติมวานิลานะคะ
แล้วทุเรี
นี่ค่ะทุเรียนพระเอกของเรานะคะ
ยน
เรามาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะ เราก็จะเอาเจ้านมแช่แข็งนะคะ มาปั่นนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเครื่องทำ
เดิน
ไอตัวน้ำแข็งใสนะคะ
เดิน
นี่อ่าเทเลย
โชว์หน่อยสิ
นี่นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เทหมดเลย เทหมดเลยค่ะ
แม่ไม่ต้องได้ไหมอ่ะเลย
เทหมดเลย อ่ะกดไปเลย กดไปเลย
อุ้ยมันเป็นยัง
แล้ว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 
อือหือ
อุ้ยเป็นอย่างนี้เลย
น่ากินเลยว่ะ
แล้วเราก็จะมา
เออ
ปั่น
น่ากินนะ
ปั่นกันนะคะ
น่ากินนะเนี่ย
ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ไม่อยากได้ยินเสียงอุดหูไปก่อน อุ้ย มาก็ยังชั่ว
เฮ้ย มันไม่ออกอะค่ะ
เอาแต่ออกนิดหน่อย
ต้องช่วยต้องช่วย เฮ้ยที่จริงมันมันก็จะเป็นบิงซูอยู่แล้วถ้าไม่ต้องปั่นเลยเพราะมันเริ่มละลายแล้วแหละ เพราะคุณแม่เอาออกมาช้ามากมันก็เลยแบบ นิดนึงโอเค แค่นิดเดียวพอนะคะเสร็จนะคะเราก็จะเอาเจ้าเนี่ยค่ะ มาใส่ แต่คุณแม่ว่ามันแบบ
นี่ เหมือนจะละลาย
เออเหมือนจะละลายอ่ะเดี๋ยวต้องใส่อีกเดี๋ยวต้องใส่อีกเนาะ เอาแต่เราใส่นี้ไปก่อนเดี๋ยวต้องเอาอีกถ้วยนึงอ่ะ ต้องเอาอีกถ้วยนึงอ่ะถ้วยนี้ไม่พออ่ะ
อ่ะแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
โอเค แล้วนี่นะคะนะคะสรุปแม่ผิงใช้นมกล่องถึงสองกล่องนะนมหวานนี่แช่แข็งนะคะ
น่ากินมาก
ระหว่างนี้เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันละลายนะนี่มันจะละลายระหว่างที่เราจะรอเจ้าบิงซูของเราแข็งนะคะเราก็จะมาหั่นเจ้าทุเรียนก่อน
แล้วระหว่าง เย้
โอเคเรามาหั่นทุเรียนก่อนนะคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
จริงๆมีหลายพูมากเลยนะคะทุเรียนแต่ว่าโดนพ่อบีแอบไปกินแล้ว เลยเหลืออันนี้แหละอันเดียว เศร้ามาก นี่นะคะแล้วก็เอาเม็ดออก
จุ๊บ อ่า
เฮ้ยตะกี้มีจูออนออกมาจากกล้อง
จัว
มีจูออนออกมาจากกล้องนะคะตะกี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า ไอติมเนี่ยมันแข็งหรือยัง นี่นะคะ เป็น บิงชูที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เย้
แล้วเราก็จะต้องมาตกแต่งกันค่ะ
เฮ้
เรามาเริ่มตกแต่งกันเลย
ตกแต่งเลย
เนี่ยค่ะใส่ไปรอบๆเลยค่ะ
แม่ใส่ข้างบนได้เลย้ไหม
ได ค่ะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไอศครีมนะคะ ก็เราจะเอานี่นะคะ ไอติม
แม่ขอตัก
วานิลามาไว้ข้างบนค่ะ
แม่ตักด้วยได้ไหม
นี่ไง นี่ไง นี่ ไว้ข้างบน เราไม่มีไอตัวกลมๆมาค่ะ เราก็เลยใช้ตัวช้อนแล้วกันเนาะ นี่ นี่ค่ะ เอาน้องบริ้งค์ยกให้กล้องดูหน่อยปุ๊บ นี
อื
่
มค่อยน่ากินหน่อย โอเค
โอเค
แม่นม
อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้บิงซูเนี่ย เดี๋ยวขอลองชิมกับ ทุเรียนนะคะ ว่าเข้ากันไหม ทุเรียนก็ชิ้นใหญ่มาก นี่นะ เข้ากันนะ อร่อยอ่ะ ถ้าใครมีท็อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย หรือว่านมอะไรอย่างเงี้ยราดลงมานะคะ ใช้ได้เลย อร่อยเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์
โอเค กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย
รู้งานมากเลย บ๊ายบาย